คำเตือน รายการนี้มีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม อาจมีคำพูดที่ไม่สุภาพ อายุไม่ถึง สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ วิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาไม่ดี หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ
ผมจะดูแลเองครับ
คุณแน่ใจที่จะรับผิดชอบ
นพเก้าไม่ต้อง
ใช่ไหมครับ
ผมจะรับผิดชอบเพื่อนผมเองครับ
โอเค ก็เดี๋ยวฝากคุณนพเก้านะครับ ดูแลกันด้วยนะครับ
ได้ครับ
นะครับ ในระหว่างนี้เดี๋ยวอีกสามวันนะครับ คุณต้องมารายงานตัวที่ศาลนะครับ เพื่อพิพากษาคดีนะครับ
โอเคครับ
ผมสามารถพาตัวเสี่ยชูกลับไปได้แล้วใช่ไหมครับ
โอเค ได้แล้วครับ
ป่าพ่อ
เลิกศาลครับ เชิญกลับได้เลย
พ่อเอาทรัพย์สินทั้งหมด
ครับ
ไปเสี่ยชูครับเชิญครับทุกคนคุ้มกันเสี่ยชูด้วย
เดี๋ยววะ
ไอ้นพ
เออหรือไม่ต้องพูดเยอะไปเดิน
ชาวลิต
ไปมองหน้ามัน
พูดเยอะเจ็บห
โอเคครับ ตอนนี้พ่อเอาทรัพย์สินทั้งหมดนะครับ เป็นเครื่องประกันตัวเสี่ยชูนะครับดังนั้นเสี่ยชูจะได้กลับไปกับเรา พ่องั้นเดี๋ยวพ่อเอาเสี่ยชูกลับไปด้วยใช่ไหม
เดี๋ยวอาเสชู เดี๋ยวอาชูไปอยู่กับวะที่เจ็ดสี่สี่เดี๋ยวพวกเราไปที่เจ็ดสี่สี่กัน
นะครับ
อ่า
อืม
พ่อก็ตอนนี้ก็เราต้องคุ้มกันเสี่ยชูในช่วงวันสองวันนี้ใช่ไหม
ใช่
ระหว่างที่รอหลักฐาน
อ่ามีพยางปากเอกนะเสชูบอกว่ามา มีพยางปากเอกตอนเนี้ยเขาลงมาที่สนามบินแล้วเขาจะมาช่วยอาเสชู
อ๋อคือ
แต่ว่า
อ่า
หรือต้องไปรับ
ให้ผมไปรับ
หรือไปกับอาหลิวก็ได้
ชาวลิตต้องระวังด้วยนะพยานนี้ป๋าบอกเลยว่าสำคัญมาก
อ๋อคือป๋าจะบอกว่าพยานคนนี้จะมาช่วยทำคดีใช่ไหมแล้วก็จะมาเป็นพยานที่ทำให้ป๋าชูรอดใช่ไหม
ใช่
ฮัลโหล
คนนี้หรือเปล่าคุณหนู
หรือใช่ไหมที่มาจากฮ่องกง
โอเคเจอพยานแล้วครับ
โอเคอาเชาคนนี้แหละใช่เลย
ใช่เปล่าให้ชาวด่วน
เฮ้ยใช่เปล่า
ใช่ครับ
เอ่ออันนี้เป็นพยานที่มาจากฮ่องกงที่ว่าจะมาช่วยคดีของเสี่ยชูใช่ไหม
ใช่ครับฮ่องกงฟุต
ฮ่องกงฟุตเล่นแม่งเลยดีกว่า
เฮ้ยใจเย็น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 ใจ
ไปเหรอเดี๋ยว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  อ่ะเดี๋ยวเราเดินทางกลับไปด้วยกัน
ครับผม
นั่งดีๆล่ะ
สวัสดีครับ
เอาโควิดกลับมาติดไหมเนี่ย มิว มิวเอาเอาไอ้เครื่องยิงไข้แปะหัวเขาหน่อยสิเลขเท่าไหร่ อ่าลองแปะดิเป็นโควิดเปล่า เออเป็นไง
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าโอเคมึงตายแล้วแหละไปเออ เชิญครับเชิญครับเชิญครับไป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 
ขึ้นขึ้นอีโอแรงเลย
ขึ้นรถสีแดงเลย โอเคเจอกันเจ็ดสี่สี่เดี๋ยวเราขับตาม
ไปเลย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  ไปเลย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 
ฮัลโหลครับพ่อ
อ่าหรือดูแลเรียบร้อยหรือยัง
อ่าตอนนี้เหมือนว่า วี ไอ พี เนี่ยเขาขอ ขอมาเที่ยวที่ผับนะครับบังก็เลยพามาที่ผับของที่บังดูแลอ่ะ
อืม โอเคหรือหรือดูแลให้ลีแล้วกันว่าทำงานก่อน
ได้ครับเพราะผมคุ้มกันอยู่ครับไม่ต้องห่วงครับ
จัดการให้ลีด้วย
ครับพ่อครับครับ
แค่นี้
โอเคบังได้มามั้ง เราคุ้มกันนะเราคุ้มกัน
ไม่ไกลครับแป๊บนึงกินเบียร์ใจเย็นๆนี่ วี พี คุณใจเย็นๆก่อน เออนี่แหละให้ของดีมันจะเป็นอย่างนี้ครับคุณ วี พี
บังครับ
ครับผม
เด็กเอ็นมาแล้วครับ
ว้าว
เจนุ่นโบ
สวัสดีค่ะบัง
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวบังจะแนะนำให้
ชื่ออะไรเจนุ่นโบ
เจนุ่นโบครับผม อ่านี่ขอแนะนำนะนี่คือ วี ไอ พี ของบังนะมาจากฮ่องกงเจนุ่นโบต้องดูแลคน วี ไอ พี เขาให้ดีรู้ไหม
ได้
แต่เรื่องเงินเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงยังไงติปหนักแน่นอน
ได้ค่ะ
อ่า วี ไอ พี ครับนี่น้องเจนน้องนุ่นน้องโบนะ
สวัสดีครับ
ตามสบายเลยนะครับฟรีสไตล์ได้เลย
บังมิกบังมิกบวกสอง
อ่าเราดูแลแขกแล้วสาว
เต้น เต้นเลย
ชื่ออะไรคะ
ขอเยอะๆ
โอ้ เรียกเรียกชื่อย่อได้ไหมครับ
ชื่อย่อเหรอ
ครับ
จะชื่อย่อหรือจะให้หนูย่อคะ
เออ
โอ้ เอ่อมิวหลบไปก่อน
พี่ดีค่ะ
พี่พี่ต้องให้หนูถอดให้ไหมคะ
เต้นรอแล้วกัน
เด็ก ผมสุดทุกคน
มันจะไม่ดีมั้งครับ
อ้าวเป็นกันหมดเลยคราวนี้
เมื่อไหร่จะประเด็จศึกมิวลูกพี่ใจเย็นนะ
เช้าภารกิจก็ถอดภารกิจเช้า
ได้เลยเปล่า
โซ่โซ่
ใจเย็นหน่อยฮะเอ้ยใจเย็นหน่อย
แป๊บนึง
มีคนมา
พี่หลิวดูตรงนี้แหละดูตรงนี้
ได้ได้ได้เดี๋ยวพี่ดูให้
ใครใหญ่สุดครับผมขอคุยหน่อยฮะ แป๊บนึงนะ ชาวลิต
อ่ะ
จัดการหน่อยสิ
เดี๋ยวก่อน เอ่อ สวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีฮะ มีอะไรไหมฮะอ้าวอาชาวลิตเหรอ
เอ่อไม่ทราบว่าวันนี้ร้านปิดนะครับวันนี้ว่า เราเหมาไว้แล้วอะครับขออนุญาตปิดหนึ่งวันนะครับ
ปิดเหรอฮะ พอดีผมจะมาเที่ยวผับอะครับพอดีมี มีคำสั่งมาผมต้องไปเที่ยวจริงๆอะต้องมา
เอ่อรบกวนนะครับช่วยเดินกลับไปด้วยนะครับ
ก็ก็ผมจะเข้าอะมีปัญหาเปล่า
มาทางไหน
ผมอยากเข้าผับอะ อ้าวก็ผมจะเข้าผับอะครับมีปัญหาเปล่า
ผับนี้เป็นของฝั่งใต้นะครับเป็นของ
เขาบอกเขาปิดผับไปแล้ว
เป็นของฝั่งใต้ว่าบอกว่าปิดแล้วไงวันนี้ปิดแล้วเข้าใจปะ
ผับผับเป็นของฝั่งใต้ด้วยเหรอฮะแล้วผับ ผมอยากเจอผู้จัดการผับอะครับใครเป็นผู้จัดการ
ผมนี่แหละ
อ้าว แล้วคุณจะปิดทำไมอะคุณไม่อยากได้รายได้เหรอผมจะเข้าไปเที่ยวผับเนี่ย
ก็บอกว่าวันนี้ปิดไงครับ อ่าคุณคุณพวกไหนเนี่ย
เป็นลูกน้องลูกน้องผู้การแต้มนะครับ
ลูกน้องผู้การแต้มเหรอครับเออก็จะผู้การแต้มผู้การติ๋มผู้การต่อผู้การตู้อะไรผมก็ไม่ให้เข้าตรงนั้นนะครับ
งั้นก็ก็ระวังไว้ด้วยกันนะฮะเดี๋ยวผู้การแต้มมาอุ้มเอานะถ้าอยู่เฉยๆเดี๋ยวโดนอุ้มเดี๋ยว ก็ไม่อยากพูดอ่ะเดี๋ยวผู้การก็รู้ก็รู้ดีว่าผู้การแต้มเขาใหญ่แค่ไหนอ่ะ
นี่ขู่เหรอครับ
เอ้าเห็นผมพูดแซวไง
อ่าได้ครับอ่ารู้จักหนึ่งไหมรู้จักเลขหนึ่งไหมครับ
อ๋อรู้จักหาหนึ่งฮะ
รู้จักเลขสองไหมครับ
รู้จักหาสองอะฮะ
รู้จักเลขสามไหมครับ
รู้จักหา
และรู้จักกูไปซัด
รู้จักหา
เฮ้ยโดนกันเองโดนกันเอง
โซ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 
โอ้ย
โซหลบเข้าไปเถอะโซ
กลับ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 
มิวฟาดเขาทำไม
ถอยมา
กระทืบแม่งเลย
วางระวังโดนกันเองระวังโดนกันเอง
ชาวลิตแม่งสับกอขา
คุณหนูก็โดนหน่อยครับ
ได้เลยครับบัง
ด็อกเตอร์
เฮ้ยมันพวกผู้การแต้มทุกคนตั้งโซนเดี๋ยวแบงค์มาแน่
ลา
ต่อย
พี่ฟิกดูรอบๆหน่อยครับพี่ฟิกดูรอบๆหน่อย
อุ้ยขอบคุณค่ะ
เช็ครอบๆหน่อยครับ เช็ครอบๆหน่อย
ทุกคนคุณโลเป็นพวกผู้การแต้ม
โอเคเตรียมรถเตรียมรถทุกคนเตรียมรถเตรียมรถ
หมอเป็นเด็กเป็นเล็กอย่ามาดูเลยโซ
ไหมคะคุณเค
โซโซโซ
โซแมวนันซู
โดนโดนมิวฟาดหัวแตกเลย
เดี๋ยวจะใจแตกนะ
อุ้ยนี่มีแบงค์เทาๆยัดด้วยเหรอคะนี้
เอ้ย
คนนี้ใครครับคนนี้ใครครับ
บอสผมยังอยู่
มากับป่าครับ
มาใครครับ
ป่าป่าเสียชูครับ
อ๋อลูกน้องเสียชูใช่ไหม
ใช่ครับ
ออกไปข้างนอกก่อน
เอ่อบางครับเราต้องไปแล้วครับข้างนอกอันตรายครับ
เอ่อคุณ วี พี
พวกผู้การแต้มรู้จุดแล้วครับเชิญครับ ทุกคนครับเตรียมรถครับเราจะไปที่โรงแรมครับเราจะกลับโรงแรมพาวีกลับโรงแรมไป ตรงมาตามมาตามมา จอดตรงนี้มิวขวามือข้างหน้า จอด
โอเคคุ้มกันคุ้มกัน วี พี ด้วย วี พี อย่าเพิ่งลงนะครับเดี๋ยวให้ผมลงไปเช็คความปลอดภัยก่อน
เอ้าผมลงแล้วบัง
เอ่อ วี พี รบกวนขึ้นนั่งบนรถก่อนครับ
ได้ค่ะ
ครับ รถ
โอ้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 
โอเค
เอ่อบางให้ วี พี อยู่บนรถก่อนครับ
วี พี ขึ้นบนรถก่อนครับ วี พี นะ
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมลงมาเดี๋ยวผมลงมา เดี๋ยวขอเช็คโรงแรมแป๊บนึงนะครับ
รถ
Where are you going?
หืม ฮัลโหล เอ่อโรงแรมนี้ผมเหมาแล้วนะคุณ
เข้า ชาวลีเข้ามาได้ไง คือ
ก็เราเหมาโรงแรมแล้วอะมันโรงแรมมีสี่ชั้นเราก็เหมาหมดแล้วนะ
คือชั้นแรกนี้เราเหมามานานแล้วนะ
อ๋อคือเธอบอกว่าเธออยู่โรงแรมนี้มานานแล้ว
ใช่เราอยู่ที่นี่มานานแล้วนะ
เธอไม่กลับบ้านกลับช่องเหรอ
ไม่อยากกลับอะ
อ๋อคือชั้นนี้ทั้งชั้นก็คือเป็นของมาเรียคนเดียวเลยเหรอ
ใช่ อยู่ที่นี่มาตั้งนานแล้ว
โอเคโอเคงั้นเราขอโทษแล้วกัน
แล้วโอเค
ก็เดี๋ยวถ้าเกิดมีใครหลุดเข้ามาก็ บอกให้เขาไปแล้วกันนะ
โอเคได้
เดี๋ยวเช็คสถานที่แป๊บนึงนะครับ มาเรียอายุสิบห้าเท่าผมนะครับ เอ่อบางอยู่ไหนครับ ในห้องเหรอ โอ้ยเฮ้ยใจเย็น
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยหมอ
โอ้
โอ้ย
โอ้
หนูกำลังขอดูไฟฉายหมออะค่ะไม่ต้องตกใจ
ครับผมครับ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ได้ค่ะได้ค่ะ
โอ้ยระวังด้วยนะครับพี่พี่ครับผมฝากด้วยนะครับพี่ยามานสมันน้อย
ครับผม
โซนนี้สำคัญสุดนะโอเค
ครับผม
หมอหมอกูเอาแล้วหมอ เอ่อ พี อี
ครับผม
โอเคพี่ standby ชั้นสามนะครับ
ครับผม
เสียชูอยู่ไหนครับ
อยู่ในห้องนี้ครับ
ไม่ด่าฝากด้วยนะ
ได้เลยชาวลิต
อ่าเสียชูอสุ ถ้าเห็นอะไรผิดต้องสงสัยก็โทรหาชาวลิตได้เลยนะ พักผ่อนให้เต็มที่แล้วครับ
โอเคขอบคุณมากนะชาวลิต
ดีครับ
บางเสื้อไปไหนเนี่ย
มิวชั้นสอง
ฟังขึ้นไปก่อนโพกันแล้วเดี๋ยวโพรอน้องๆก่อน
ผมกดไอ้นี่ไม่ได้
ปานขึ้นไปบนบัว
ตำรวจมาทำอะไรวะ
อ๋อชวลิต
สวัสดีครับเออมาทั้งสอนอเลยเหรอ
ใช่ครับพอดีว่าผมบอได้ข่าวมาว่าที่นี่มีการมั่วสุมนะครับผมนะผมบอต้องขออนุญาตตรวจค้นที่นี่นะ
มั่วสุมเหรอ
ไม่มีนะผบนะ
ใช่
เออ
ขออนุญาตนะครับผม
ผมผมคงอนุญาตให้ไม่ได้ครับพอดีว่าวันนี้เรามีงานสำคัญนะครับ
อืมแต่ว่ามันไม่ได้จริงๆอ่ะเรื่องนี้คือเขาได้ข่าวว่ามีคนบุคคลอันตรายด้วยอ่ะ
ก็คือจะเข้าค้นให้ได้ใช่ไหม
ใช่ครับผมต้องเข้าไปค้นให้ได้
โรงแรมนี้มีอยู่สี่ชั้นจะค้นชั้นไหนกันล่ะ
ผมบอกต้องค้นทั้งสี่ชั้นน่ะ
โอเคงั้นไปตั้งแต่ชั้นหนึ่งแล้วกันตามผมมานะครับห้ามไปนอกเหนือนะครับโดยเฉพาะคุณโก๊ตนะครับ
ทำไมต้องกำชับผมด้วยล่ะครับผม
ผมไม่ไว้ใจอ่ะ
ไปครับ
โอเคครับชั้นหนึ่งครับ
วางตัวด้วยนะ
ครับผม
โอเคผบเขาบอกว่าขอมา
ชั้นหนึ่งนะ
โอ ซี เอฟ หนึ่งโทรศัพท์เรียบร้อยแล้วครับ ชั้นหนึ่งไม่มีคนอยู่นะครับชั้นหนึ่งไม่มีคนอยู่
เฮ้ย
เคลียร์เคลียร์ห้องนี้เคลียร์
ไม่มีมีอะไรไหม
ห้องนี้เคลียร์ครับ
ไม่มีนะ
เคลียร์ครับ
ห้องไหนเคลียร์บอกด้วยนะ
ห้องริมสุดเคลียร์ครับ
ห้องนี้ก็เคลียร์ครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
คืนเท่าไหร่ครับเนี่ย
อ๋อเป็นบ่อยน่ะ
คืนเท่าไหร่ครับ
ทั้งหมดจัดแถว
รอ
จัดแถว
ลองหน้าไง
หน้ากระดานเรียงหนึ่งปฏิบัติตามข้าพเจ้า
เออรอรอ รอก่อน
โอเคโอเค
อันนี้พนักงานนะครับพนักงานกับบริการนะครับ
อันนี้คืนเท่าไหร่ครับ
ทุกคนเห็นอะไรข้างในไหมเมื่อกี้
คืนเท่าไหร่ครับ
พี่ฟิก
คืนเท่าไหร่ครับ
เออ
ถ้ามีอะไรแปลกๆ
พันห้าค่ะ
พันห้าเหรอครับแล้วถ้าค้างคืนนะครับ
หน้ากระดานเรียงหนึ่ง
อ๋อค้างคืนก็ห้าพันอ่ะ
แป๊บนึงนะมีคนหายไปแป๊บนึง
ผบ
โก๊ตไปไหนวะ
มาทำงาน
โก๊ตไปไหนวะโก๊ต
มามามาทุกคนตรวจทุกห้องยัง
ยังเลย
ยังครับ
เออ
รอคำสั่งจากผบครับ
แยกแยกกำลังกันตรวจ
ครับผม
ผบเชิญตรงนี้หน่อยครับคุณโก๊ตคุณทำไมคุณไม่มาตามทีมตำรวจเขาล่ะครับ
อ๋อพอดีผมรู้สึกว่าอยากจะแยกออกมาสำรวจคนเดียวนะเพราะว่าไปหลายคนแล้วมันวุ่นวายเกินไป
ทุกคนไปชั้นสี่แล้วทุกคน
ผมขออนุญาตเชิญลงด้วยครับ
แต่ผมยังไม่ได้ค้นชั้นนี้เลยนะเขาบอกเขาต้องการหมายจากผบน่ะ
เฮ้ยผมค้นหมดแล้วชั้นเนี้ย จากโกดขึ้นมาได้ไงอ่ะ
ผมแยกมาก่อนอ่ะ
นี่ผมอยู่นี่ว่าไงชาวลิต
ชั้นไหนเนี่ย
ผบครับชั้นสี่ไม่มีอะไร
ชั้นสี่ชั้นสี่เราตรวจไปแล้วนี่
เชิญครับเชิญ
ผบตรวจไปตอนไหนอ่ะ
ผมผมขึ้นมาตรวจตั้งแต่แรกแล้วแล้วจากโกดขึ้นมาทำอะไรอ่ะทำไมไม่ไล่ทีละชั้นเหมือนผมอ่ะ
ทำไมคุณไม่ตามขบวนตำรวจนะครับผมบอกแล้วใช่ไหมครับว่าให้ขึ้นมาพร้อมกันอ่ะ
ก็ผมบอกคุณแล้วนี่ถ้าเกิดไปกันพร้อมกันหลายๆคนมันวุ่นวาย
เอาเป็นว่าผบตรวจหมดแล้วตรงชั้นสี่เนี่ยมันไม่มีอะไรไป
เชิญครับ
แยกย้ายกันได้ทุกคน
ผบช่วยเราผบช่วยเรา
โอเคก็เดี๋ยวชวลิตลงไปด้วยไหมหรือว่าไง
เดี๋ยวผมลงไปด้วยก็ได้ครับ
อ่ะโอเค
มาครับผม
ไป
ผมจะไม่ลงจนกว่าตำรวจทุกคนจะลงครับ
ไปลงไป
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณที่ความร่วมมือครับ
เชิญครับ ผมบอกให้นั่งไงใครจ้างมาสาวๆครับใครจ้างมา
บอกไม่ได้หรอกค่ะ
มิวจัดการ
Yes
เฮ้ยสาวๆโอ้โหบอกมาเถอะอย่าให้ต้องเก็บตัวเลย
ใครจ้างมา
อังก็น่าจะรู้ว่ามันเป็นเรื่องของธุรกิจ
มิว
Yes
จัดการให้หมด
โอเค
แล้วเอาล่างลงไปข้างล่าง
โอเค
ของกิน
โอเคทุกคนครับ
ครับ
ไปรอ
ครับ
เดี๋ยวรออยู่ตรงนี้นะอย่าไปไหนเลยนะครับ
ครับผม
พอไหมพี่ไม่พอขอผมได้
ถ้าใครออกมาขอคุยก่อนนะใจเย็น
สวัสดีฮะ
เอ่อแก๊งเสือมาทำอะไรกันครับ
ชุดสวัสดนี่ใคร
มันคืองานของผมอ่ะ
เอ่อมาทำอะไรอะครับตอนนี้พวกเราก็มาพักผ่อนปกติอะคุณต้องการอะไรอะ
ผมต้องการคนข้างใน
เอ่อผมคงยังให้ไม่ได้นะครับคือผมไม่รู้ว่าคุณมีงานอะไรเหมือนกันมิวเอาผู้หญิงไปวางไว้ข้างนอกให้หมด
ถ้าให้ไม่ได้ผมคงต้องบุกเข้าไปครับ
เอ่อผมขอให้พวกคุณอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับผมยังไม่อนุญาตให้แก๊งเสือเข้าไปนะครับตอนนี้กันครับยังไงผมปล่อยให้ไปไม่ได้
คุณจวลิตผมให้คุณอีกห้านาทีนะครับ
ได้ครับ
เดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็น
เฮ้ย
เออมันต่อยกันเองแล้วต่อยกันเองแล้ว
เหยียบพี่เขาซ้ำอีก
โอ้ย
แดงแล้ว
เยอะจังตรงนี้ ทุกคน ตั้งโซนหน้าห้องตั้งโซนหน้าห้องด่วนตั้งโซนหน้าห้อง วี ไอ พี
เคลียร์แล้วครับ
เอา วี ไอ พี ห้องสุดท้ายตั้งโซน
ตั้งตั้งโซนตั้งโซนกันไว้ วี ไอ พี ไปนี่เลย
มันมาแล้วมันมาแล้วตั้งโซน อย่าใช้ไม้นะเดี๋ยวโดนพูดเดียวกัน
พอแล้วพอแล้วมันลงมาแล้วมันลงมาแล้ว
เตรียมตัว
ชัวร์มัน
ไปให้ได้บ้าง
Boss.
มิวอยู่ตรงนี้นะ
Yeah. Uh-huh.
เดี๋ยวไอช่วย วี ไอ พี ก่อนนะ
Okay. Can you call doctor?
เอาทั้งสองคนเลยนี่
Yeah.
โอเคโอเคเดี๋ยวเราหมอมาตรงนี้บอกหมอมาตรงนี้
Okay, okay, okay.
โอเคเดี๋ยวไอไปพาไปโรงพยาบาลเลย
Okay, okay, okay.
ไม่ล่วงนะ วี ไอ พี วี ไอ พี
Uh-huh.
วี ไอ พี น็อกเหรอ เชื่อไอ้บั๊กหมดเลยอะ
Doctor, help me.
ตรงนี้ตรงนี้หมอหมอเห็นผมไหม
This one, this one, you see me?
บอร์ด B เนี่ย โอเค
ครับ เจอแล้วครับ เจอแล้วครับ
โอเคเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เอ่อ วี ไอ พี ครับรอดแล้วนะครับ ถอดถอดถอดหน้ากากได้เลยครับ โอเคคุณปลอดภัยแล้ว เอ่อ วี ไอ พี ครับถอดหน้ากากก่อนครับตัวนี้ safe zone แล้ว หมออาการเขาเป็นยังไงอ่ะ
อ่า
อ้าว
ดีขึ้นแล้วครับผม
Boss.
ไม่ใช่ วี ไอ พี นี่หว่าเฮ้ยเชี่ยกลับไปโรงแรม
Doctor, doctor, heal me, please. Heal me, heal me.
หมอเดี๋ยวขอเข็มใหญ่ให้ผมด้วยนะ
หมอผมไม่เห็น วี ไอ พี เสียชูเข้าใน safe zone เลยครับ
อะไร
มิว now go วี ไอ พี หยิบผิดคนหยิบผิดคน
ใช่เหรอ
หยิบผิดคนมิว go มีพวกเสือ เอ่อ วี ไอ พี หรือเปล่าอ่ะ น่าจะ วี ไอ พี มั้งคนเนี้ย
เอ้า พี่ฟานหายไปไหนเนี่ย
ติดอยู่ติดอยู่
ยังอยู่กับผมใช่ไหม
หนูชื่อเจมส์มากับเพื่อนมากับโบค่ะ
เขาไม่พูดอ่ะไม่รู้เป็นไร
โอเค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 
มิว มิว go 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 วี ไอ พี อยู่ไหน อ่า วี ไอ พี ผมไม่ต้องเป็นไรครับเอ่อเดี๋ยวคุณต้องซ่อนตัวอยู่ตรงนี้นะครับ คืนนี้เราน่าจะรอดแล้วแหละ แต่ว่าเราเสียคนไปเยอะ ดังนั้นคุณอยู่ตรงนี้เดี๋ยวผมจะให้คนมาคุ้มกันนะครับ
ครับ
โอเค
ได้เลย
ฝากด้วยครับ
ครับผม ขอบคุณมากๆเลยครับ
ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวรอขึ้นศาลนะครับ รอดแล้วครับ
ครับผม